สวัสดีครับผมเป็นคิวเบอร์นะครับก็ในวันนี้ผมก็จะมารีวิว 5 รูบิกที่เล่นยากที่สุดนะครับ ก็จะบอกอะไรนิดนึงว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครจะ คิดเห็นต่างกับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ เพราะว่าอันนี้ก็ผมก็คิดมันมาเอง เพราะว่าผม ก็จะทำคลิปอะเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ซึ่งรูบิกที่เล่นยากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นรูบิกที่ผมมีนะที่ว่าเล่นยากที่สุดมีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ผมขอถามหน่อยนะครับว่าท่านผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ที่ว่ามีเพลงเสียงเพลงเบาๆ แล้วก็มีเสียงพูด หรือว่าชอบคลิปแบบ พูดไม่มีเพลงแต่ว่าใส่เอฟเฟกต์ตลกๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ มาเริ่มกับอันแรกกันเลยที่ว่าเล่นยากก็คือ V-Cube 6 นะครับ ถามว่า6คูณ6มาฟังจากชีผมไปไหนก็บอกแล้วว่ามันเห็นคอมันหัก ตอนนี้ผมเก็บไว้ในตู้นะครับผมแตกแบบแตกเป็นชิ้นๆเลย นะครับก็ตัวนี้ก็ แบบเนี้ยมันก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยว200 sub มาเล่นมือเดียวกัน โอ้โห แต่มันแข็งมากเลยนะ คือ cutting reverse อะไรคือไม่มีเลยนะครับ cutting อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น V-Cube นะครับผม อันนี้ผมซื้อมาจากกรุงเทพ โอเค เห็นไหม มันคือมันแข็ง ฟังเสียงก็รู้แล้ว แล้วมาเล่นยากด้วยนะครับ พอมาเล่นยากยิ่งแข็งแล้วอ่ะ คือโหกว่าจะเล่นนะครับ ก็ ยากพอสมควร ต่อไป ที่ว่าเล่นยาก นะครับผม ก็คือ Square One อุ้ย อยู่นี่ Square One นะครับ ตัวนี้ที่เล่นยากเพราะว่าอะไร ต้องจำสูตร 21 สูตรอย่างน้อย ถึงจะเล่นได้ ซึ่งผมยังไม่ได้จำนะครับ ผมจำแค่สูตรเดียวก็คือ slash 6 เอ้ย 6 0 slash 6 0 slash 6 0 เนี่ย มันก็จะเป็นสูตรแบบนี้นะครับ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมบอกnotation ถูกไหมนะครับ โอเค แต่ Square One เนี่ยผม เล่นไม่ได้เลยนะครับ ดูสูตรก็เล่นไม่ได้ คือผมไม่รู้นะว่าสูตรเป็นยังไง สูตรผมมีเป็นใส่ในกระดาษนะครับ นะ ต่อไปก็ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Axis Cube ผมก็เคยถ่ายคลิปเล่นมาแล้ว มันไม่บอกว่า มันไม่ได้ มันยากอะไรครับ แต่เล่นแป๊บเดียวนะครับ มันเหมือน3คูณ3เลย คือมันยากเพราะว่าเราพอหมุนเสร็จเนี่ยก็ต้องมาทำให้ center มันตรง เพราะว่าต่อ center มันจะไม่ตรง ซึ่ง ผมก็พอได้นิดหนึ่งนะครับผม ไปต่อไป Twisty Cube นะครับ เหมือนกับ Axis Cube เลยก็คือ ชิ้น center มันจะหมุนกลับด้านนะครับ แล้วเวลาเล่นเนี่ย เวลาใส่ชิ้นเนี่ยครับชิ้นอะไรชิ้น edge นะครับ ชิ้นขอบเนี่ยใส่พอใส่แล้วเนี่ย ก็ค้นพบว่าใส่ center แล้วก็ชิ้นตรงนี้เนี่ยผิด หลายรอบเลยนะครับ ถ้าใครที่เล่นก็จะรู้แหละว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ อุ้ย ก็เล่นยากพอสมควรนะครับ แต่ว่า ถ้าเล่นได้ ถ้าเล่น3คูณ3ได้ อันนี้ก็ว่าเล่นพอได้เลยนะครับ สุดท้ายที่ผมจะสอนเล่นก็คือ Megaminx นะครับ จะสอนเล่นมาอาทิตย์หน้า โอเค โอ้ใหญ่มากนะครับลูกนี้ มันไม่ได้ยากตรงการเก็บขาวเก็บอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันเล่นเหมือน3คูณ3แต่ที่ยากก็คือเก็บสีเทานะครับ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง แล้วก็กว่าจะเก็บได้นาน อันนี้คือ Megaminx Beginner นะ ผมยังไม่ได้เรียน Megaminx แบบ Advanced ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย Megaminx ของผมก็ มีอยู่ลูกเดียวนะมันก็ เล่นได้นะครับก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อลูกใหม่ แต่ตอนนี้ผมกำลังซื้อรูบิกลูกใหม่อยู่ให้ทายว่ามันคือลูกอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ มาแล้ว5ลูกนะครับที่เล่นยาก คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะ ก็เป็นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันได้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือเห็นผิดพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ บาย